The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ละครกรรมในวันนี้เป็นเรื่องราวของคุณจินดาที่เขานั้นสำนึกบาปที่เคยทำไว้กับผู้เป็นแม่ และเรื่องราวต่อไปนี้คือรอยร้าวระหว่างคุณจินดากับแม่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ฉันน่ะไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วนะพี่ หนี้สินล้นพ้นตัวไปหมดน่ะ วันๆก็ต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้คนนั้นทีคนนี้ที โอ้ยกลุ้มไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
เออใจเย็นๆไว้เอางี้ พี่อ่ะเพิ่งได้เงินจากนายมาก้อนหนึ่ง เดี๋ยวเองเอาไปขัดดอกไว้ก่อนมันจะได้มาทวงเองอีก
พี่ก็ช่วยฉันทีนึงแล้วจำไม่ได้หรอป่านนี้ฉันยังไม่มีปัญญาหามาใช้พี่เลยอะ
เองจะไปคิดมากทำไมวะจันเรามันคนกันเองใช่ไหมนี่อีกอย่างนะเองก็รู้ว่าพี่อะเต็มใจช่วย พี่เป็นห่วงเองนะจัน พี่อยากดูแลเอง
เออพี่สุนทร ทำไมพี่พูดจาอย่างนี้นะจ๊ะ มัน ไม่เหมาะสมนะ
โธ่จันเองก็เคยมีลูกมีผัวมาแล้วเองยังดูไม่ออกเลยว่าพี่รู้สึกยังไงกับจัน
กลัวว่าจินดามันจะทำใจกับเรื่องนี้ไม่ได้
โธ่เอ้ยพี่นึกว่าเรื่องอะไร จินดาน่ะมันเป็นเด็กผู้ชายแล้วมันก็โตแล้วด้วยมันไม่มาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องแบบนี้หรอก เชื่อพี่นะจัน จันน่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวจะทำอะไรมันก็ลำบากไอ้จินดาอีกหน่อยมันก็ต้องไปอยู่กับลูกกับเมียมัน แล้วจันน่ะ แก่เฒ่าไปจะอยู่กับใคร
จินดาลูก
ครับแม่
อ่ะ นี่อาหารกลางวัน
ครับ
แล้วก็นี่ค่าเทอมที่ค้างเขาไว้ เอาไปจ่ายซะ
ครับ
อืม แม่มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยอ่ะ
อะไรเหรอแม่
คือ แม่จะแต่งงานใหม่
แต่งงานใหม่
อายุประมาณเท่าไหร่
ประมาณสักสิบสี่สิบห้า
ตอนช่วงวัยรุ่นนิสัยใจคอเราเป็นคนยังไง
ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองเอาอารมณ์ตัวเองครับ แล้วก็ใครพูดอะไรไม่ได้ก็คอยแต่โมโหอย่างเดียว
แม่จะให้ฉันว่ายังไง นี่คงเป็นเพราะแม่อยากแต่งงานใหม่จนตัวสั่นใช่ไหม แม่ถึงได้ทำกับพ่ออย่างเงี้ย
จินดามันไม่ใช่อย่างที่ลูก
แม่ไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก ไม่ว่าแม่จะพูดยังไงอะนะก็ไม่มีทางทำให้ฉันลืมเรื่องที่แม่ทำกับพ่อได้หรอก
จินดา ไงลูก พ่อไปไหนอะ
อ๋อคงอยู่ในครัวมั้งครับแม่
เอาอีกแล้ว อย่างนี้ทุกที สอนไม่เคยจำเลยอ่ะ ชอบหาเรื่องให้ฉันต้องเดือดร้อนใจทุกวันทุกวี่
แม่ทำอะไรพ่อนะแม่
ไม่ต้องมายุ่งเฮ้ย
แม่ทำอะไรพ่อนะ
นี่ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมอ่ะทำไมแกต้องทำลายข้าวของอย่างนี้ทำไมทำไม
แม่
ทำไม
แม่พ่อนะแม่นะ พ่อแกไม่รู้เรื่องแม่ก็รู้ว่า
พ่อผมเป็นคนสติไม่ค่อยดีครับไปทำงานก่อสร้างแล้วก็ประสบอุบัติเหตุครับโดนไม้หล่นใส่ท้ายทอยครับ
ใช่ ฉันรู้ ฉันรู้ว่าแกเห็นใจพ่อแก แต่แกเคยเห็นใจฉันบ้างไหม ว่าฉันเนี่ยต้องเหนื่อยทำงานเลี้ยงพวกแกสองคนเนี่ยด้วยตัวของฉันเองคนเดียวอ่ะ กลับมาถึงบ้านฉันยังต้องมาป้อนข้าวป้อนน้ำให้แกนี่อีกอ่ะ ไหนจะต้องหาค่าอยู่ค่ายามารักษาพ่อแก ลำพังอ่ะ บ้านเราแทบจะไม่มีกินอยู่แล้วอ่ะ โอ้ยอยากจะบ้าตายอยู่แล้ว ออกไปเลยไป ฉันไม่เลี้ยงแกแล้ว
แม่
ไป ไปออกไป ออกไปให้หมด
แม่ทำอะไรอ่ะ
ไป ฉันจะไล่มันไปอยู่กับพี่น้องมันไง
แม่ แม่อย่าอย่าไล่พ่อเลยนะแม่นะฉันขอร้อง
แก แกปล่อยฉันแกปล่อยฉันออกไป
ไม่ปล่อยแม่ อย่าไล่พ่อนะแม่
ออกไป ออกไปออกไปฉันไม่เลี้ยงแกแล้วไปอยู่กับพี่น้องแล้ว ออกไป
ว่าแม่คิดจะแต่งงานใหม่ ไม่อย่างนั้นแม่คงไม่ไล่พ่อออกจากบ้านอย่างนี้หรอก
ชินดา มันยังมีอะไรตั้งมากมายหลายอย่างนะที่ลูกไม่เข้าใจ
ใช่แม่ฉันไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจว่าไอ้ผู้ชายคนไหนที่มันดีกว่าพ่อ มันเป็นใครเหรอแม่
น้าสุนทรไง
น้าสุนทรเนี่ยนะ
จินดา น้าเขาเป็นคนดีนะลูก ตั้งหลายต่อหลายครั้งอะที่เขาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของเราอะ แล้วเนี่ย การที่แม่จะแต่งงานใหม่กับเขาเขาจะได้มาดูแลลูกดูแลครอบครัวเราไงจ๊ะ
ไม่จำเป็นหรอกแม่ ฉันไม่ต้องการคนมาดูแล
ชินดา
นี่ตกลงแม่จะแต่งงานกับเขาจริงๆใช่ไหม งั้นแม่ฟังไว้นะ ฉันไม่มีวันญาติดีกับเขาเด็ดขาด
ก็ทะเลาะกันกับแม่ไม่พอใจครับ ผมก็ ไม่ชอบว่าไม่ไม่ไม่ต้นไม่อยากรับเลย
จินดา เป็นไงลูก เออนี่ไปยกสำรับกับข้าวมาเลยนะลูกนะพ่อก็หิวมากแล้ว
ทำไมต้องเป็นฉันล่ะแม่ ใครหิว ก็ไปหยิบมากินเองสิ
เอ้ยจินดาทำไมพูดจาอย่างเงี้ยลูกแม่ใช้แค่นี้ไม่ได้หรือไง ฮะ
ก็ได้แม่
พี่นั่งก่อน พี่ อย่าอย่าไปถือสามันเลยนะ
เออน่ะพี่ไม่คิดมากหรอก เองก็อย่ากังวลไปเลย
เออเอาไป
อยู่ได้กันวันแรกก็ทะเลาะกันกับแม่ ผมก็วันนั้นให้ผมไปทำกับข้าว ผมก็ไม่พอใจผมก็หาข้าวให้กินผมก็โยนโยนให้แกกิน
ก็ยกกับข้าวมาให้แม่แล้วไง ใครหิวก็หยิบกินเองดิ
เป็นพ่ออีกนะเว้ย
อย่างน้าเนี่ยเหรอจะมาเป็นพ่อฉัน เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
อย่าอย่าอย่า
ไม่รู้จักคุณคน
อย่าสิฉันขอร้องฉันขอร้อง
นี่แกก็ด่าผม ผมก็ทะเลาะเถียงกันขึ้น มีปากเสียงกันขึ้นดี
แม่งไม่ห้ามไว้หรอกคนนั้น โดนดีแน่
นึกว่าฉันกลัวเหรอแน่จริงเขาไม่ได้
อ่ะอย่าอย่าพี่นี่จินดาแกทำผิดแกขอโทษพ่อเขาซะ
มันไม่ใช่พ่อกู พ่อกูมีอยู่คนเดียว ก็คนที่แม่ไล่ออกจากบ้านยังไงล่ะ
จินดา
เวลาพูดอะไรผมก็ชอบพูดกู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 อย่างเงี้ยครับ กับแม่แกก็ว่าแม่มึงนะมึงมากูอะไรกับ แม่เขาว่าอย่างงี้ทำไม จะกลัว
จินดา หยุดเถอะลูกพอเถอะ ในเมื่อลูกทำผิดอ่ะลูกก็ขอโทษ น้าสุนทรเขาซะนะ
ทำไมแม่ต้องปกป้องเขาด้วยอ่ะ นี่แม่หลงผัวใหม่จนงอหัวไม่ขึ้นเลยเหรอ
ผมพูดอะไรไม่ได้แม่คอยตะโกน แทน แฟนแกผมก็เลยไม่ด่าแม่มั่งว่าแม่มั่งครับ เพราะแกนี่รักพ่อเลี้ยงมากกว่าลูกตัวเองชอบเอาเขามาบังคับลูก
ฉันเป็นลูกแม่นะ แม่ใช่ฉันทำนู่นทำนี่ให้กับมันเนี่ยนะ
จินดาลูกเข้าใจแม่ผิดไปใหญ่แล้วอ่ะฟังแม่ก่อน
ฉันไม่ฟัง แม่จำไว้นะ ฉันไม่มีวันรับผู้ชายคนนี้เป็นพ่อเด็ดขาด
จินดา จินดา
เรื่องราวรอยร้าวระหว่างสองแม่ลูกจะดำเนินต่อไปอย่างไร กลับมาติดตามช่วงหน้าครับ
เปิดให้บูชาเหรียญพระศรีคเนศวรรุ่นพิเศษ มหาเศรษฐีมิราเคิลพลังมู จัดสร้างโดยมหาคณปติ มีให้บูชาทางเพจมิราเคิลที่เดียวเท่านั้น เหรียญแห่งพิธีที่ผ่านการปลุกเสกใหญ่ จากครูพราหมณ์ณโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า เหรียญพระศรีคเนศวรขนาด สามจุดสอง เซนติเมตร มีลวดลายประณีตสวยงาม ด้านหลังมีสัญลักษณ์โอม เปิดให้บูชาเสริมความเป็นสิริมงคลแล้ววันนี้ สนใจติดต่อ inbox ทางเพจ Miracle Channel ที วี หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอขณะนี้ได้ครับ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง